นี่คุณ พูดเกินไปหรือเปล่า
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เรื่องแค่นี้เอง พ่อหนูสอนไว้ว่าให้เราใจกว้างกับคนประเภทนี้เยอะๆค่ะ
แกมองฉัน แกว่าฉันอย่างนั้นเหรอฮะ
หยุดนะ ถ้าแกแตะต้องหลานฉันแม้แต่ปลายเล็บอะฉันเอาแกตายแน่
ไปโรงเรียนมาวันนี้เป็นไงบ้างจ๊ะลูก เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยเลยค่ะแม่ วันนี้อยู่ๆครูเขาก็สอบด้วยนะคะ
จริงเหรอจ๊ะ แล้วทำได้หรือเปล่าจ๊ะ
ทำได้ค่ะ หนูได้เต็มสิบเลยนะคะ
โอ้โห ลูกแม่นี่เก่งที่สุดเลยจ้ะ งั้น อืม วันนี้แม่พาไปเลี้ยงชาบูไปไหมจ๊ะ
จริงเหรอคะ
จริงสิ
เอาค่ะ
โอเค เดี๋ยวแม่พาไปนะจ๊ะ
ค่ะ
นะคะ ช่วยซื้อพวงมาลัยหนูหน่อยได้ไหมคะ
พวงมาลัยเหรอ ไม่เอาอ่ะฉันมีแล้ว
แต่หนูมีแค่สี่พวงเองนะคะ ช่วยหนูซื้อหน่อยเถอะค่ะ
สี่พวง สี่พงสี่พวงอะไรก็ไม่เอาทั้งนั้นน่ะ นี่ แล้วเป็นเด็กเป็นเล็กเนี่ย ไม่เรียนหนังสือได้ไง แล้วนี่พ่อแม่ไปไหนอ่ะไม่สั่งไม่สอนเหรอ แล้วเลิกเรียนแล้วทำไมไม่กลับไปอ่านหนังสือ มัวแต่มาทำอะไรอยู่เนี่ยฮะ ไปไปหลบหลบไป ฉันจะกลับบ้าน
เอ๊ะ แป้งหอม นั่นใช่เพื่อนแป้งหอมหรือเปล่าจ๊ะ ที่ยืนขายพวงมาลัยอยู่ตรงนั้นอะ
อ๋อ ใช่ค่ะ
หนูจ๊ะ หนู
มิก้า
อ้าว แป้งหอม
นี่เธอมาขายพวงมาลัยหลังเลิกเรียนแบบนี้ด้วยเหรอ
อืม
ถึงว่าสิ ทำไมถึงไม่ยอมมาเล่นกับฉันหลังเลิกเรียน
คงจะลำบากน่าดูสินะจ๊ะ ขายพวงมาลัยก็ไม่มีใครช่วยซื้อเลย มานี่สิ เดี๋ยวน้าช่วยซื้อเองจ้ะ งั้นน้าเหมาหมดเลยนะจ๊ะ
จริงเหรอคะ ขอบคุณมากๆนะคะ นี่ค่ะ
อ่ะลูก นี่จ้ะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ต้องทอนหรอกจ้ะ ถือว่าทำบุญทำทานให้กับคนยากจน
โอ้ย อากาศก็เย็น โอ้ย โอ้ย โอ้ยมันยังไงซะแล้วเนี่ยโอ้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 ย
พ่อ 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 พ่อร้อนไหม
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกลูก พ่อเวียนหัวนิดหน่อยอะลูกเอ้ย
พ่อ พ่อจะกินทำไมพ่อไม่รอหนูก่อน
ไม่เป็นไรหรอกลูก พ่อว่าพ่อก็ดีขึ้นเยอะแล้วนะ
แต่หนูเป็นห่วงพ่อนะ พ่อ หนูมีอะไรจะให้ด้วยค่ะ
อืม มีอะไรเหรอลูก
นี่ค่ะ
นี่มันเงินอะไรอะลูกเอามาให้พ่อทำไมอะฮะ
หนูไปขายพวงมาลัยมาได้ค่ะ หนูเลยตั้งใจจะเอามาให้พ่อ
ไม่เป็นไรหรอกลูกนะ เดี๋ยวพ่อหายเนี่ยหนูก็ไม่ต้องทำแล้วนะลูกนะ จริงพ่อก็ไม่ได้จำเป็นจะใช้อะไรมากหรอกลูก เอ่อ ไอ้ส่วนเนี้ยหนูเก็บไว้ใช้นะลูกนะ นะนะลูก
แต่เงินนี้มันเยอะเกินนะคะ
นี่ หนูทำงานหนูก็ต้องได้เงินสิลูกถูกไหม เก็บนะลูกนะเก็บไว้นะ
หนูใช้เงินแค่นี้ก็พอค่ะพ่อ หนูไม่ได้ใช้อะไรเยอะแยะ
อืม ก็ตามใจลูกนะ เออ งั้น หนูไปอาบน้ำลูกไปมาเหนื่อยๆเดี๋ยวจะได้กินข้าวด้วยกันนะลูกนะ
ค่ะพ่อ
ไป โอ้ย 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 นี่เราแก่หรือว่าซุ่มซ่ามกันแน่เนี่ยโอ้ย โอ้ย สามวันดี สี่วันไข้โอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ย
ได้เลยสามกระปุกร้อยนะจ๊ะ ได้แล้วจ้ะ ขอบคุณค่ะ อ้าวมิก้าเป็นยังไงบ้างวันนี้ขายดีไหม
ขายไม่ค่อยดีเลยค่ะ
มามาเดี๋ยวนะช่วยซื้อพวงหนึ่งนะ
ยี่สิบ
ยี่สิบนะ นี่จ้า
แหม ไม่อยากจะรู้ว่าที่นี่เขาให้คนเข้ามาขายของได้ด้วย
วันหยุดก็ต้องมาขายพวงมาลัยเหรอมิกะ
ก็ต้องขายสิจ้าลูก พ่อแม่เขาคงไม่มีปัญญาเลี้ยง ก็คงต้องเล่ร่อนขายพวงมาลัยแบบนี้ละจ้ะ
นี่คุณ พูดเกินไปหรือเปล่า
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เรื่องแค่นี้เอง พ่อหนูสอนไว้ว่าให้เราใจกว้างกับคนประเภทนี้เยอะค่ะ
นี่ นี่แกมองฉัน แกว่าฉันอย่างนั้นเหรอฮะ
หยุดนะ ถ้าแกแตะต้องหลานฉันแม้แต่ปลายเล็บอะฉันเอาแกตายแน่
มิก้า มิก้า
มีอะไรเหรอแตงโมวิ่งหน้าตาตื่นเชียว
มิก้ารีบไปดูลุงต้นเร็วลุงต้นแย่แล้ว
ฮะ พ่อ โอ๊ยมิก้ารอด้วย
พ่อไปด้วยดิ
พี่ดมยาหน่อย ดีขึ้นไหมพี่
ค่อยชั่ว
เดี๋ยวมิกาก็มาแล้วพี่
เออเออ ขอบใจนะเล็กนะ
เออ ไม่เป็นไรหรอกพี่
เออ เออ
มิกา มิกามาแล้ว
พ่อ พ่อเป็นอะไรไหม
แล้ว ทำไมไม่พาลุงต้นไปหาหมอกันล่ะจ๊ะ
ป้าจะพาลุงต้นไปหาหมอลุงต้นไม่ยอมไปบอกว่าจะรอมิกาอย่างเดียวเลยอะ
โหลุงต้น
ค่อยๆพี่
มิกาลูก พ่อไม่เป็นอะไรแล้วลูก ไม่ต้องเป็นห่วงพ่อนะ
อืม ไม่เป็นอะไรได้ไงพี่ต้นอ่ะยิ่งแก่ยิ่งดื้อเนี่ยให้ไปโรงพยาบาลก็ไม่ยอมไปอ่ะ
โอ้ย นี่เล็ก ถ้าให้ฉันไปหาหมอเนี่ย แล้วฉันจะเอาเงินที่ไหนอะมาเป็นค่ารักษาแล้ว
โอ้ย
ลุงต้น ถ้าลุงต้นต้องการความช่วยเหลือ บอกพวกเราทุกคนได้เลย พวกเราทุกคนยินดีช่วย
อืม ไม่เป็นไรหรอก แค่พวกเธอช่วยดูแลลูกฉัน แค่นี้มันก็ช่วยฉันได้เยอะแล้ว
อืมนี่พี่ต้น ลูกอะมันก็ส่วนลูกมิกามันเป็นเด็กดีอยู่แล้วยังไงอะพวกฉันอะเอ็นดูมันอยู่แล้วเหรอพี่
เออ อืม อืม
อืมอ๋อลูก
ฮัลโหล พ่อไม่เป็นไรแล้วลูกนะ อืม
อ้าว แล้วนั่นใครสองคนมายืนอยู่ตรงนั้นอะ
อ๋อ คุณสองคนนั่นเองอะมาทำไม นี่ยังจะตามมาหาเรื่องมิกะอีกเหรอ
เออ ฉันไม่ได้จะมาหาเรื่องนะจ๊ะ คือ คือฉันไม่รู้ว่าเรื่องทั้งหมดมันจะเป็นแบบนี้จ้ะ เออ มิกะจ๊ะ น้าขอโทษนะจ๊ะลูก
แม่คะ เราไม่ได้ไปพูดกับมิกะแบบนั้นเลย มิกะ เราขอโทษนะ
ไม่เป็นไรหรอก เราไม่ได้ถือสาอะไร
น้าไม่รู้ว่ามิกะจะลำบากขนาดนี้ น้าต้องขอโทษด้วยนะ ที่น้าเคยดูถูกมิกะ
โอ้ย ไม่เป็นไรหรอกคุณ ไม่ต้องมาขอโทษลูกฉันหรอก แค่คุณน่ะไม่ไปทำแบบนี้กับใคร มันก็ถือว่าดีแล้วนะ อืม
พี่ต้น ทำไมพี่ต้นให้อภัยเขาง่ายจังฮะ
อืม
จริงด้วยค่ะ เขาอะมาดูถูกมิกะตลอดเลยนะลุงต้น
เนี่ย เขาขอโทษแล้ว แล้วทำไมต้องไปเอาเรื่องเขาด้วยเรา ฮะ
ถ้ามีอะไรให้ฉันช่วยบอกฉันได้ตลอดเลยนะจ๊ะ แล้วจะรังเกียจอะไรไหมจ๊ะถ้าฉันจะขอช่วยเหลือเรื่องค่าเทอมของมิกะอะจ๊ะ จนกว่าจะเรียนจบเลยนะจ๊ะ เพราะว่าฉันเห็นมิกะเป็นเด็กดีแบบนี้ อยากจะช่วยเหลือ
ไม่เป็นไรหรอกคุณ มิกะเขาเป็นเด็กประพฤติดีเรียนดี ใครเห็นใครก็รักใครก็เอ็นดู ที่โรงเรียนเขายังให้ทุนการศึกษาเลยค่าเทอมก็ไม่ต้องเสีย <laughs> ขอบคุณมากเลยนะ
เพราะมิกะเป็นเด็กกตัญญูทุกคนเลยรักและเอ็นดูมิกะ หนูจะเอาอย่างมิกะให้ได้เลยค่ะ
ดีแล้วล่ะลูก
เป็นเด็กดีอย่างนี้ตลอดไปนะลูกนะ
ใช่เหรอ ไม่เอาอ่ะ ฉันมีแล้ว
มันมีแค่สี่พวงเองค่ะ ช่วยหนูซื้อหน่อยเถอะค่ะ ลิ้นพัน
อย่ารัวช้าๆถ้าหนูพูดเร็วมันจะ
คงจะลำบากน่าดูเสียจ้ะ
พูดใหม่ and อ่ะ and act
คงจะ
and action
งั้นนาเอาหมดเลยนะ
ขอบคุณมากนะเลยลิ้นพัน
ยืนอยู่กับที่อย่าไปกระดุกกระดิกดิอ่ะวางพูดใหม่เลยตั้งแต่แรก
หนูไปขายพวงมาลัยมา
นะ หนูมีอะไรจะให้พ่อ
อ๋อ หนูเลยจะให้พ่อ
เดี๋ยวพ่อเขาจะพูดนี่เงินอะไร
ดมยาหน่อยพี่แข็งใจหน่อยนะ
เออ เออขอบใจ
ไม่ใช่จะไทยแข็งใจเลย แข็งใจ
นี่ทำอะไรหนูไม่ได้หรอกค่ะ พ่อสอนไว้ว่า
ยืนชี้มันก็อยู่นิ่งดิ
พ่อเออพ่อสอน
ฮะฮะ
อะไรเนี่ย
ไม่ใช่ หนูต้องพูด
แอคขอประโยคนี้ใหม่เลยประโยคนี้พูดใหม่เลยบอกว่า
ก็ต้องมีเออก็ต้องขายอยู่แล้วสิจ้ะลูก
อ่า อืมเดี๋ยวนะบอกว่า
พ่อ